เอาละครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านวันนี้กับผม Arm'Beyond วันนี้เราอยู่เกม Epic Seven วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวละครที่เป็น Limited เพิ่งผ่านมาเลยนั่นก็คือตัวละครของ Flan ไฟนั่นเองครับสำหรับ Flan ไฟเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยก็เป็นตัว meta ใน เกมนี้เลยแล้วก็เป็นตัวที่เก่งมากๆแล้วก็เอาลงยากมากๆเดี๋ยวเราไปดู skill กันเลยว่า ทำไมตัวของ Flan ไฟเนี่ยถึงเก่งแล้วก็ติด meta ตั้งแต่เข้าเกมเลยครับเอาละครับสำหรับแหวกว่ายสู่ทิวา Flan เนี่ยเรียกว่า Flan ไฟแล้วกันจะง่ายกว่าเป็นตัว limited ธาตุไฟสาย Ranger นะครับเรามาดูกันที่ skill ulti กันเลยที่เป็น เรียกว่าไม่ใช่ skill signature ของนาง skill signature ของนางเนี่ยหรือว่า skill ที่ ขายของนางเนี่ยคือ skill ติดตัวเลยครับสำหรับ skill ulti เนี่ยบอกว่าวางใจได้เลยสำหรับ skill วางใจได้เลยเนี่ยคืออะไรโจมตีศัตรู1ตัวและทำการเกราะแตกฝั่งศัตรูเนี่ย2 turn และทำการเพิ่ม เร่งเกจให้กับเพื่อนทั้งทีมเนี่ยอยู่ที่ 20% ครับเมื่อตีโดนเนี่ย จะติด Critical แน่นอนอันนี้เนี่ยเป็น skill ที่ดีมากแล้วก็ เมื่อกด Soul Burn ใช้ soul 1ดวงจะทำให้ติด เกราะแตกแน่นอน 100% ครับแล้วก็การอัพ skill เนี่ยของ Flan เนี่ย สำหรับ skill ulti เนี่ย ผมแนะนำให้อัพจนเต็มเลยเพราะว่า Flan เป็นตัว damage ได้ใช้ทุก skill ครับแล้วก็การอัพจนเต็มเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม damage อยู่ที่ 30% และลด cooldown ได้1 turn จาก cooldown 5 turn เนี่ย เหลือ4 turn ครับเรามาดูกันที่ skill ที่ผมบอกว่าเป็น skill ขายของนางเลยนั่นก็คือยังคงเป็นวันหยุดเป็น skill ติดตัวนะครับบอกว่าอะไรเมื่อเริ่มการต่อสู้ครั้งแรกเนี่ยจะได้รับ3โฟกัสเอาโฟกัสไปทำอะไร เนี่ยเขาบอกว่าเพิ่มการหลบหลีก 50% เมื่อมี1โฟกัสเนี่ยจะเพิ่มอีก 50% เป็น 100% นั่นเองครับ หลังพันธมิตรใช้ skill พื้นฐานก็คือโจมตีธรรมดาเนี่ยจะใช้1โฟกัสในการโจมตีประสานกับเพื่อนเนี่ย1ครั้งครับแล้วก็ทำการ เพิ่มเร่งเกจเนี่ยให้กับตัวเองเนี่ยอีก 25% อันนี้ผมอัพเต็มถ้าอัพยังไม่เต็มเนี่ยมันจะอยู่ที่50อยู่ที่ 15% ครับอัพเต็มมันอยู่ที่ 25% แล้วก็ เป็น skill ที่ จุดเด่นของ Flan เลยทั้ง skill ulti แล้วก็ skill ติดตัวดีมากๆแล้วก็เรามาดูกันที่ skill แรกกัน skill แรกบอกว่าอย่ารบกวนสิคะ skill แรกเนี่ยบอกว่าอะไรโจมตีศัตรูด้วยปืนโดยมีโอกาส 40% เนี่ยที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติด stun 1 turn แล้วก็เมื่อโจมตีโดนเนี่ยจะติด critical แน่นอน 100% ครับแล้วก็ เมื่อใช้ใน turn ของผู้ใช้ skill เนี่ยมันจะไม่ได้ใช้เป็น skill อย่ารบกวนสิคะมันจะเปลี่ยนเป็นใช้ skill ว่าปลาตัวใหญ่มากกว่าค่ะแทน skill อย่ารบกวน คือปลาตัวใหญ่เนี่ยมันเป็นจาก skill ตีเดี่ยวเนี่ยกลายเป็น skill ตีหมู่ครับแล้วก็ โจมตีศัตรูทั้งหมดได้รับ 1 โฟกัส เมื่อโจมตีโดนเนี่ยจะติด Critical จะไม่ทำให้เกิดการโจมตีประสาน หรือว่าการโจมตีโต้กลับ แล้วก็ skill นี้เนี่ยเมื่ออัพเต็มเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม damage อยู่ที่ 30% และก็ขั้นที่ 3 เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม stun เนี่ยจาก 30% เป็น 40% นั่นเองครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู Imprint Flan กัน Imprint Flan เนี่ยถ้าอัพให้กับเพื่อนเนี่ยจะเป็นอัพ แต่จะเป็นแผนเลือดนะครับ ส่วนจะเป็นให้กับตัวเองเนี่ยจะเป็นพลังโจมตี ผมแนะนำว่าถ้าใครมี Flan น้ำที่ไม่ใช้เยอะๆเนี่ย ก็มาอัพพลังโจมตีได้ครับ อันนี้ดีมากๆจะทำให้ บิว Flan ไฟเนี่ยได้ง่ายมากขึ้น ไม่ต้องไป กังวลเรื่อง stat พลังโจมตีว่าจะพอไหมอย่างงี้ เดี๋ยวเราไปดูเซตแล้วก็ไปดู stat ที่ผมบิวกันเลยครับ สำหรับเซตที่ผมใส่ให้กับ Flan เนี่ยมันจะเล่นได้ 2 เซตสำหรับ Flan สำหรับคนที่ เล่น Flan ที่ไม่ได้เล่นคู่กับฮาเซติ เช่นผมเนี่ยไม่มีฮาเซติ พูดไปแล้วก็เจ็บใจ <laughs> เปิดไม่ได้อะนอกเรื่องไป คือจะเล่นเป็นเซตเคาน์เตอร์ก็ได้ ถ้าไม่มีฮาเซตินะครับเคาน์เตอร์เจาะเกราะก็ได้เพราะว่า Flan เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเน้นที่ skill 1ที่เป็น skill โจมตีเดี่ยว ที่ให้เพื่อนเนี่ยลากโจมตีลากโจมตีนั่นเองครับ แล้วก็ อีกเซตหนึ่งเนี่ยที่ผมใส่เนี่ยคือเซต Torrent ถ้าผมจำไม่ผิดเซตน้ำเชี่ยวเขาแปลมา ก็คือยิ่งพลัง ยิ่งเลือด Flan ลด ไม่ใช่ มันคือการลดพลังชีวิต 10% และทำ damage เพิ่มขึ้น 10% พูดง่ายๆว่าเซตนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับเซต ที่ผมใส่เลยก็คือเซต ดูดเลือด เพราะว่ามันจะลดพลังลดเลือดของ Flan ไป แล้วมันจะดูดเลือดกลับมาทำให้ Flan เนี่ย เลือดที่หายไปเนี่ยเติมเต็มกลับมานั่นเองครับ ส่วนอีกเซตหนึ่งที่พูดไปก่อนหน้านี้ก็เคาน์เตอร์นั่นแหละครับ ส่วน stat เรามาเริ่มกันที่พลังโจมตี พลังโจมตีของ Flan เนี่ยผมแนะนำว่าไม่ควรต่ำกว่า 3,900 ถึง 4,000 ส่วนเกราะเนี่ยสัก 1,200 ก็พอ ส่วนเลือดเนี่ยถ้า ใครมี Imprint เนี่ย ผมแนะนำว่าให้ดันเลือดไปประมาณสัก 35,000 34,000 เนี่ย จะเป็นอะไรที่ดีมากทำให้ Flan เนี่ยยืนใน fight เนี่ยได้นานมากขึ้นนั่นเองครับ ส่วน speed เนี่ยมันแล้วแต่คนเล่นบางคนเนี่ยอาจจะบิวไปทาง เคาน์เตอร์ speed เนี่ยอาจจะอยู่สัก 150 140 ก็ได้ครับ ส่วนถ้าเป็นดูดเลือดเนี่ยผมแนะนำว่าสักประมาณ 150 ถึง 160 กำลังพอดี ส่วน Critical เนี่ยไม่ต้องไปสนใจเลยไม่มีก็ได้ เพราะว่า Flan เนี่ยจะ เมื่อโจมตีโดนเนี่ยจะติด Critical แน่นอน 100% เราจะมาเน้น Flan เนี่ยกันที่ stat damage Critical ให้สูงๆประมาณสัก 288 280 อันนี้พอดีแล้ว หรือว่าใครจะดันสูงมากกว่านี้ก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าจะดันสูงมากกว่านี้เนี่ย คือ มันเป็นอย่างงี้ครับ ถ้าดันสูงมากกว่านี้เนี่ย แสดงว่า stat อย่างใดอย่างหนึ่งของเราเนี่ยมันจะหายไป เหมือนของผมเนี่ย ผมดัน damage Critical สูงเลย stat เลือดของผมเนี่ย ก็จะหายไป เดี๋ยวมาดูของ stat ที่ผม build เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ เน้นพลังโจมตีที่ผมพูดไปก่อนหน้านั้นเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูแต่ละชิ้นเลย แล้วก็สร้อยเนี่ยใส่เป็น damage Critical นะครับ ส่วนแหวนเนี่ยใส่เป็นพลังโจมตี รองเท้าเป็นพลังโจมตี ส่วน AF เนี่ย ผมแนะนำว่าให้ใส่เป็น AF ของ Flan เอง ส่วนถ้าไม่มี AF ของ Flan เนี่ยใส่ AF อะไรได้บ้างเนี่ย เดี๋ยว ผมยังไม่แน่ใจว่าใส่ AF อื่นแทนได้ไหม อาจจะใส่ AF เป็นไอ้ตัวดูดเลือด ของสาย Ranger ผมจำชื่อไม่ได้ที่เป็นผู้หญิงถือผลไม้อะครับ ใช้เป็นอันนั้นก็ได้ แต่ดีที่สุดคือ AF ของนางเอง AF ของนางเองเนี่ยบอกว่าอะไร เพิ่ม Damage Critical อยู่ที่ 28.5% อันนี้ผมอัพไม่เต็มนะครับ ถ้าอัพเต็มเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 30 อันนี้ไม่แน่ใจ แล้วก็เมื่อโจมตีใน turn ของผู้ใช้ skill อื่นเนี่ย จะมีโอกาส 95% ที่จะ buff ดาบให้กับตัวเอง ถ้าอัพเต็มเนี่ยมันจะเป็นโอกาส 100% ก็คือก่อนที่จะโจมตีเนี่ย Flan เนี่ยจะทำการ buff ดาบให้กับตัวเอง เพิ่มพลังโจมตีขึ้นไปอีก ก่อนที่จะยิงฝั่งตรงข้ามนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะเอา Flan ไปทดลองให้ดูแล้วกันใน ตัวของ RTA แล้วก็ตัวของ Guild War วันนี้เป็นวันพุธ ผมอัดวันพุธพอดี เดี๋ยวเราไปดู Guild War กันเลย ไป ลุยกันเลย ไม่รู้ว่าไหวไหม ไป คือ Flan เนี่ยเอาไปเล่นคู่กับพวกฮาเซติเนี่ยเก่งมากครับ แต่ ผมเปิดไม่ได้ฮาเซติ ผมหมดไปเยอะเลยกับตัวอื่น ก็เลยเซ็งอยู่หน่อยๆ ฮาเซติก็เป็นตัวละครที่เก่งมากๆครับ เป็น meta โกงมาก โดยเฉพาะRTA แล้วก็กันบ้าน เสียดายเปิดไม่ได้ เราก็จะทำการหลับฝั่งตรงข้ามไปเลย หมอเรย์ ใช้ skill ไปเลยครับ แปะ โอเค เคนมืดหลับ
私はまだお休み
เราจะเอา Flan เนี่ย
よ。
ยิงเคนมืดไปเลยครับ คือ ยิงเคนมืดแหละ ไป
分かってないんですね。私の手のひらの
ยิงตัวของอันนี้ไม่ได้ รัวไม่ได้ อุ๊ย ต่อยคืน ไม่โดน เกือบตาย เราตีไปหนึ่งทีครับ เนี่ย ให้ Flan ยิงอีกรอบนึง เนี่ยครับ แรงมาก ดูไม่ทันเลย damage เมื่อกี้
切り開い
ปาดใครเนี่ย เรียบร้อยหมอเลตายไหมเนี่ย เฮ้ย เกือบตาย <chuckles> ไป ตีธรรมดาไปติดพิษ แล้วเราก็เอา Flan เนี่ย มันจะไม่ตีเดี่ยวแล้วครับ มันจะกลายเป็น skill ตีหมู่ถ้าเข้าไปใน turn ของ Flan นะครับ เนี่ย ผมก็จะตีไป แอนิเมชัน skill ก็สวยมาก เนี่ยครับ โดนไป 6,000 แต่ว่ามันไม่โดนตัวของ ผมจำชื่อนางไม่ได้ ยิงไปอีกรอบหนึ่ง เพราะว่านางมี skill ติดตัวหลบครับ ถ้าหลบเนี่ย Flan จะไม่ติด critical นั่นเอง
そう出たの。隙だらけです。
แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งถ้าไปเล่นคู่กับหมอเลเนี่ย ถ้าหมอเลมี buff ไอ Venom
空 気が読めない人ですね。
buff Poison เมื่อกี้เนี่ย มันจะไม่ดึง Flan ขึ้นมาตีนะครับ เนี่ยก็กดไป
そう出たの。平和のためなら
ก็ใช้
喜んで悪となってあげましょう。
skill ulti มาครับ ก็ไม่เป็นไร เหลือตัวเดียวแล้ว ทำอะไรไม่ได้มากแล้วลูน่า ก็ตีธรรมดาไปครับ เอาบาซ่าตีไป ยิงไป1ที ติด stun ด้วย เนี่ย มันจะเล่นง่ายประมาณนี้เลย แล้วก็มันเหมาะกับ เอาไปเล่นกับตัวละครที่ speed สูงๆ แบบลากตี
私の秘密を知られた以上、
ลากยิงแยกลากยิงตลอด หรือว่าเล่นกับฮาเซติก็ได้ เพราะว่าฮาเซติเนี่ยมันลด ดันเกจของฝั่งตรงข้ามทั้งหมดเลย
私のとっておき見て。
ก็โดนแทงมาครับ
怪我しても知らないよ。
แทงใส่เจ้าสาวผม ไม่เป็นไร ถึกอยู่ ผมก็จะทำการปาดเข้าไปเลย 1ที เปียง ไม่ตาย โอ้โห เจ้าสาวผมรับหนักเลย ตายก่อนปะเนี่ย เจ้าสาวผมเนี่ย เปียง 12,000 โคตรแรง
あなた様の花嫁
จิ้มมาเลยครับ
あなた様の心臓は私のものなのですよね。
ตายไหม ตายแหละ นี่ สวย
の重みを
เจ้าสาวผมรับทุกอย่างเลย
その身に刻んであげましょう。
สตันไหมเนี่ย ติดสตันด้วย
私の何がわかる。
ตีธรรมดาไป
倒れなきゃやるね。
แล้วก็ปาดธรรมดาไปครับ เจนัว
情けは必要ありません。
เอาลูน่าแทงไปครับ
受け止めてみなさい。
ให้มันติด เกาะแตก ไม่ติดเกาะแตกด้วย บิวเอฟเฟกต์เน็ตหนามาก
上っ面だけの正義ですね。
แทงไป ปึ๊บ เจนัวเราไม่มีบัฟในบนหัวมันไม่มี
情けは必要ありません。残酷
ตี2รอบครับ ต้องเอาไปเล่นคู่กับผีทะเลไอตัวโพลิทิส
最も鋭い矛先となるのです。
โอ้โห เอฟเฟกต์รีซิต
あなた様のそばに
บิวเอฟเฟกต์รีซิตมาเท่าไหร่วะเนี่ย
悪縁を断ち切ると隙だらけです。
ไปแล้วก็แทงไปลูน่า เอ้ยผมรีวิวลูน่าจันดับไปยัง น่าจะยัง เดี๋ยวผมมารีวิวลูน่าจันดับดีกว่า
これで少し何が
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูตัวของ
平和なためなら
Flan ไฟใน RTA กันบ้างครับ
喜んで悪とな
แต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมเสียเปรียบมาก แต่มันอาจจะไม่ได้รีวิว Flan ไฟขนาดนั้น อาจจะเป็นรีวิวเซอร์เมียมากกว่า แต่ก็ได้เห็นศักยภาพในของ Flan ไฟในการสู้กับไฟนี้อยู่ครับ คือผมเสียเปรียบมากไฟนี้ผมบอกเลย โดนสตัน โดนหลับเพียบไปหมดเลย ตอนแรกคิดว่าจะแพ้แล้ว แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยทำการติดหลับแล้วก็ติดพิษใส่ผมนะครับ ก็หลับกันทั่วหน้าเลย มี Flan ไฟที่ติดพิษอย่างเดียวที่ไม่หลับ ก็เขาก็บัฟตัว เอฟเฟกต์เน็ตให้กับเพื่อนทั้งทีม แล้วก็ ผมก็ได้เข้า turn Flan ไฟแล้วครับ ผมก็กด skill ธรรมดา1ที ตอนแรกคิดว่าจะกด skill ulti แต่ว่ากด skill ulti ไปเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยติด stun หมดทั้งทีมเลย เก็บไว้ยิงตัวที่เลือดน้อยๆดีกว่า เนี่ยผมมาพลิกเกม กับเซอร์เมียที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ ตัวของ อารามิตาแสงเนี่ย เปิด skill เขาเรียกว่าอะไร เปิด skill ที่2มา skill เพิ่มเติม เซอร์เมียผมก็เลยได้ฟาดไป1ทีครับ ได้เก็บหมอเลไป1ตัว ทำให้ทีมผมเนี่ยเริ่มหายใจหายคอได้ระดับหนึ่ง แล้วก็โดนตี1ทีครับ ก็ทำการติด skill เพิ่มเติมมาอีกรอบนึง เซอร์เมียผมเนี่ยก็ได้ปาดอีกรอบนึง <laughs> เหมือนมารีวิวเซอร์เมีย ปาดเซอร์เมียแล้วก็พอก skill อีกรอบนึงครับ
動揺するな。
ก็ฝั่งตรงข้ามยิงมา1ที แต่ว่า ตัวของเจ้าสาวผมไม่ตายครับ เลือดเยอะ ปึ๊บ ตีเจ้าสาวผมมาตายครับ โอเค ผมติดเวนอม ติดตาบอด แล้วก็ผมจะทำการปาดฝั่งตรงข้ามไป1ทีครับ ก็เรียบร้อยหายหมดทีม ก็ยิงผมมา1ที แล้วก็ผมจะเอาตัวของเซอร์เมียเนี่ยปาด แล้วก็เนี่ยครับ ให้ตัวของ Flan เนี่ยเก็บยิงครั้งสุดท้าย ก็จะประมาณนี้ เอาละครับเพื่อนๆ สำหรับการรีวิว Flan ไฟเนี่ย เพื่อนคิดเห็นยังไงกันบ้าง เก่งยังไง ไปเล่นกับทีมยังไงเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์ แล้วก็ ฝากเพื่อนๆเนี่ย Subscribe จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปมากๆเลยครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นการรีวิวตัวอะไร หรือว่าอยากให้รีวิวตัวอะไรเนี่ย ก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยครับ คลิปนี้เนี่ยก็มีแค่นี้ครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่